เมื่อถึงวัยใกล้หมดประจำเดือน ความเสื่อมหลายอย่างย่อมตามมา เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี ให้กินอาหารตามอาการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ปัญหาผิวแห้งและอ้วนง่าย แนะนำให้ทุกคนดื่มน้ำให้มากๆนะคะ ให้ดื่มก่อนอาหารสัก 30 นาทีเนี่ย มันจะช่วยให้เราอิ่มง่าย และก็ผิวของเราเนี่ยจะชุ่มชื้นขึ้นค่ะ 2. นะคะ ปัญหาคอเลสเตอรอล อันนี้เนี่ยให้ทุกคนนะคะทานผักบุ้งแล้วก็กระเทียมสดเป็นประจำมันจะช่วยได้ค่ะ 3. นะคะ ปัญหาการนอนแล้วก็อารมณ์แปรปรวนเนี่ยให้ทุกคนนะคะทานอาหารที่มีทริปโตเฟนสูง ก็อย่างเช่นพวกกล้วย นมสด เมล็ดฟักทอง และก็ปลาแซลมอนค่ะ พวกนี้นะคะจะช่วยให้เรานอนดีและก็อารมณ์ดีขึ้นนั่นเองค่ะ 4. ปัญหาภายในสตรี แนะนำนะคะให้ทุกคนทานโยเกิร์ตหรืออาหารที่มีโปรไบโอติกต่อเนื่องทุกวันนะคะ จะช่วยลดอาการตกขาวมีกลิ่นได้ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ คนวัยนี้นะคะควรได้รับฮอร์โมนทดแทนจากพืชค่ะ เช่นกลุ่มไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ก็อย่างเช่นพวกนม ถั่ว และก็น้ำมะพร้าวค่ะ จะช่วยลดอาการวัยทองได้ดีเลยนะคะ แต่ถ้ามันจะใช้ได้ผลเนี่ยเราก็ต้องกินในปริมาณที่เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครไม่อยากกินเยอะนะคะ ตัวที่ดีและมีคุณภาพเนี่ยในท้องตลาดนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะดีโตเฟนค่ะ ให้ทุกคนนะคะลองเอาไปทำตามดูทั้ง 5 ข้อค่ะ ได้ผลยังไงก็มาบอกกันบ้างนะคะ